เอาครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมมื้อนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องมาหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้อง สำหรับผู้อยากได้ควายเปิดหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับคอกอ้ายมิตรอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มีควายแม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับ แล้วก็แม่ท้อง
ปังนะครับ แปดริ้ว
ปังแปดริ้วนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้อยากได้สายพันธุกรรมของพ่อทองสุกแม่งามครับพี่น้องนะครับ ปังแปดริ้วนะครับ สุดยอดพ่อพันธุ์ควายยักษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวสิมีราคาเปิดให้พี่ให้น้องได้แบ่งไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเบิ่งคู่ที่แรกกันเลยนะครับผม เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นแนะนำคอกแนะนำฟาร์มไปหน่อยนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ คอกอยู่บ้านใดครับอ้าย
คอกอยู่บ้านท่าสำราญครับผม
บ้านท่าสำราญ ตำบล
ตำบลสว่างครับผม
บ้านท่าสำราญ ตำบลสว่าง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้มีสี่โตครับพี่น้องนะครับ เปิดราคาให้พี่น้องได้แบ่งไปเลี้ยงนะครับ เอามาเบิ่งแม่ลูกคู่ที่แรกนะครับ แม่ลูกคู่ที่แรก จะไปฟังรายละเอียดกับอ้ายก่อนนะครับผม สำหรับเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวให้อ้ายบอกเบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม เบอร์โทรติดต่อได้ก่อนครับ
098
098
678
678
1296
1296 นะครับแม่ลูกคู่นี้ลูกตัวที่ไหนครับ
ครับผม ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองนะครับ ลูกตัวที่สอง แม่สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอ้าย
132 ครับผม แม่นี่
132 อ่างหนาลึกดีครับพี่น้องนะครับ แม่นี่ผสมไป
ยังครับผม
เป็นแม่บ่ทันได้ผสมเด้อครับพี่น้องนะครับ
ท้องว่างครับแม่นี่
100 เท่าไหร่ก็ครับ
132 ครับ
132 ลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับผม
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ครับพี่น้องนะครับ
ลูก เดี๋ยวมาเบิ่ง 8 เดือน
ลูกตัวผู้ 8 เดือน
ครับผม
ครับ ลูกตัวผู้ เป็นลูกโคมโตบ้านนี่เนาะ
เป็นลูกนะ สิเป็นลูกหลอดครับผมตัวนี้แต่ว่าบ่ได้ใบมา
เป็นลูก ผสมหลอด บ่ได้หลอดมานำเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าลูกใหญ่อีหลีครับพี่น้องนะครับ ลูกใหญ่อัตลักษณ์มาครบครับ เบิ่งวงเขาแล้วงามครับพี่น้องนะครับ วงเขางาม
เกรดพ่อพันธุ์เลยตัวนี้
ครับ ตัวนี้เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้พุ้นละนะครับ เบิ่งหน้าตาวงเขา ควายเพิ่งได้ 8 เดือนครับพี่น้อง เบิ่งถูขาหน้าขาหลังครับพี่น้องนะครับ เทียบกับแม่ คู่นี้เปิดหลายปานใดครับอ้าย
คู่นี้เปิดไว้ 97 ครับ
90,000 กับอีก 7,000 เด้อครับพี่น้อง 90,000 กับอีก 7,000 เบิ่งลูกชายเพิ่นอนาคตพ่อพันธุ์วงเขาหน้าตาหล่อดีครับพี่น้อง
หล่อเลยครับ
เอาหล่อเลยนะครับ หน้าอกก็กว้างดีครับพี่น้อง ครับ ลำยาวนะครับ สูงเกือบเทียมแม่แล้วนะครับผม เกือบ 130 แล้วนะครับ เบิ่งหางถ่ายกว้างดีครับพี่น้องนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้ผุนละพี่น้องนะครับแม่ก็น่าจะใกล้พ่อผสมแล้วเนาะ
ครับผมแต่เพื่อนว่าเพิ่นมันเป็นลูกช้างอุดรเลยครับ
ตัวใดครับ
ตัวลูกมันนี่
ลูกไส้นี่เห็นบอกว่าผสมช้างอุดรแต่ว่าใบหลอดบ่ได้เอาไว้เนาะ
เมียนครับ
เพิ่งบ่ได้เก็บนะครับเป็นลูก เจ้าของเก่าว่าเป็นลูกช้างอุดรแต่ใบหลอดบ่มี
ครับผม
นะครับแต่ว่าสูงใหญ่นะครับวงเขาก็ถือว่าหน้าตารอเลย
ครับผม
90เท่าใดก็ครับอ้าย
97,000ครับ
97ครับพี่น้อง97,000นะครับสำหรับผู้สนใจเบอร์โทรที่อยู่ก็ตามแจ้งนี่มาเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าผมทายบ่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกแล้วนะครับไปเบิ่งตัวใดครับอีกได้บัดนี้
เบิ่งแม่ม่านครับผม
ไปเบิ่งแม่ท้องนะไอ้เราผูกไว้สักก้อนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ทุ เบิ่งครับลูกไส้เพิ่น อู้ใหญ่ๆครับพี่น้องลูกเพิ่นนี่งามอีหลีนะครับผู้อยากเอาไปเลี้ยงเอาไป ปั่นเห็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้องนะครับติดต่อเพิ่นมาได้นะครับ
อนาคตเลยครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ท้องครับพี่น้องนะครับแม่ท้องเด้อครับพี่น้องบัดนี้ นะครับ แม่ท้องแม่นี่ เป็นท้องที่ไหนครับแม่นี่
แม่นี่ก็ท้องที่สองครับผม
ท้องที่สองสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับไอ้
สูง134
134นะครับผมปังแปดริ้วเด้อครับพี่น้องในท้องเพิ่น
แม่นครับแม่นี่
นะครับ
อ่าง
ผสมวันที่10 สิงหา 64ตัวนี้ประกันท้องเนาะ
ครับผม
ครับ นะครับอ้างลึกหนาดีนะครับผม เปิดร้านไปได้ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไป85ครับผม
85ประกันท้องได้บ่
ประกันทองครับผมแม่นี่
ประกันท้องตัวท้องให้เนาะ
ครับผม
นะครับประกันท้องตัวท้องให้ได้นะครับผม
ต่อรองเลยครับ
นะครับ ในท้องนี่ปังแปดริ้วท้องที่สองเนาะ
ครับผม
ท้องที่สองปังแปดริ้ว100เท่าไหร่ครับส่วนสูง
134ครับผม
134เด้อครับพี่น้อง134อยากได้น้ำอายเพิ่นไปเลี้ยงก็ลองติดต่อมาเบิ่งหรือว่าเบิ่งตัวจริงสักก้อนก็ได้นะครับเพิ่นว่าเพิ่นตัวท้องรับประกันให้ทุกอย่างนะครับ
อ่าง
อ่างหนาลึกดีนะครับ เอาเปิดไว้จะบาทก็อ้าย
85ครับผม
85ครับพี่น้องยังต่อรองได้เด้อพี่น้องราคาห้อง
ราคาห้องครับ
นะครับส่งฮอดคอกมีรถส่งให้เรียบร้อยนะครับอยากได้ควายทองพอดีๆดังๆนี่ครับพี่น้องเจ้า ปังแปดริ้วนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ควายยักษ์นะครับจอมระเบิดโค้งสร้างนะครับผม ก็ถือว่าผลงานหลายๆตัวเป็นลูกของเพิ่นก็หลายตัวนะครับลูกปังแปดริ้วนะครับเจ้าแสงเทียนไผ่ทอง นะครับ เจ้าสั้นเนาะควายยักษ์นี่นะครับพี่น้องนะครับเป็นลูกของปังแปดริ้วไปแล้วครับพี่น้อง นะครับเอาสำหรับเกิดใส่กับแม่130กว่านี่ก็พอดีนะครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นการปรับโครงสร้างของแม่ลูกออกมากนะจะใหญ่ นะครับเดี๋ยวเบื้องตัวสุดท้ายของอ้ายเพิ่นนะครับเดี๋ยวอ้ายผูกไว้สักก่อนนะครับสำหรับผู้อยากได้ควายผูน้อยนะครับเนี่ยมีผูน้อยอยู่ตัวหนึ่ง
ราคาเขาขุน
นะครับเป็นอีกหนึ่งผูน้อยนะครับ ครับเนี่ยก็คอกบ้านๆเฮาเดี๋ยวพี่น้องอยู่กลาง ป่ากุงนี่นะครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับคอกอ้ายเพิ่น นะครับนอนหน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงนี่แหละครับพี่น้องนะครับพูนครับเฮ็ดกระท่อมไว้นะครับในป่ากุง นะครับ บรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นดีพี่น้อง ฮ่มแล้วก็ติดกับทุ่งนาพร้อมนะครับ เอานี่ควายผู้น้อยจักเดือนละอ้าย
10 เดือนครับตัวนี้
ควายผู้น้อย 10 เดือน
ครับ แยกแม่ไป
นะครับเอา 10 เดือน แยกแม่ออกไปแล้วเนาะ
ครับผม
เหลือแต่ลูกนะครับ เหลือลูกอยู่หลายปานใดครับอ้ายนี่
เหลืออยู่ 32,000 ครับผม
32,000 นะพี่น้องนะครับ ควายผู้น้อยนะครับ 32,000
เนื้อหนังดี
แม่เพิ่นแย่งไป แม่สูงหลายปานใดแบ่งไป
แม่สูง 138 ครับ
138 นะครับ ตัวแม่เพิ่นสิแบ่งออกไปแล้วนะครับผม เหลือแต่ลูกชายนะครับ ลูกก็ลูกบ้านๆ นี่เนาะ
ลูกบ้านๆ ครับ
ลูกโคมโตบ้านๆ นี่ล่ะพี่น้องนะครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ เปิดไว้จักบาทก็ได้
32 ครับผม
32 เบอร์โทรติดต่อได้ครับ
098
098
678
678
1296
1296 นะครับ หรือมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านสำราญ ตำบลสว่างนะครับ อำเภอโพนทอง
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณอ้ายมิตรหลายๆ นะครับ เฮามาเปิดราคาหน้าคอกนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปสำหรับผู้ใดอยากได้งัวนำลาวไปเลี้ยง มีงัวอยู่สี่ห้าตัวที่เปิดให้พี่น้องได้เบิ่งคือกัน มาฮอดแล้วก็เปิดเบิดคอกเลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายครับอ้าย
ขอบคุณครับ
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม มื้อนี้ถืกใจก็มาเอานำอ้ายเพิ่นไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้อง จากลาไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ